สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ทักทาย FC นะครับทุกท่านนะครับใน เช้าของวันนี้นะครับผม โอเคครับตอนนี้แมงกาบี้ก็ไป ที่ลานกระบือมาแล้วก็ ซื้อของมาให้แม่นะครับทุกท่าน จะมา แม่ ก็วันนี้ก็ซื้อผักมานะครับทุกท่าน ซื้อผักมา เอาไว้แล้วก็ ซื้อน้ำสีมานะครับ ก็จะแยกเป็น2ชุดก็คือ ชุดนี้นะครับเอาไว้เลี้ยงแขกนะครับ เอาไว้เลี้ยงแขกแล้วก็ มันจะมีน้ำแดงขวดกลางแล้วก็น้ำเปล่านะครับที่จะถวาย ที่ศาลปู่ตานะทุกท่านนะครับ อันนี้เลี้ยงแขกนะครับน้ำสี ส่วน4ขวดนี้นะครับก็คือถวายปู่ตานะครับมันก็จะมีหลอด นี่หลอดอยู่นี่ ของถวายคือแยกกันนะครับ ก็แม่ผมเขาจะทำข้าวหม้อแกงหม้อนะครับ ในการถวายเพลพระแล้วก็ ที่เหลือจากถวายเพลพระก็คือ แจกทานก็คือตักข้าวกินได้เลยครับนะ แต่อาจจะไม่ได้ทำเยอะมากนะครับ เรื่องข้าวนะครับ ตรงนี้ได้ไหมโอ้ได้ ตอนแรกผมก็จับลูกเล็กแล้วคนขายจับดันจับลูกใหญ่มา นี่ดูก็รู้ลูกใหญ่มันไม่ค่อยดีแล้วน้องลูกเล็ก อันนี้ก็แม่เดี๋ยวเขาเตรียมขูดแล้วก็แช่เย็นเอาไว้ก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวมัน ไม่ทัน แม่เขาต้องวันที่ตอนเช้าเนาะเขาต้องทำหุงข้าวไว้ก่อน นะครับ อันนี้เป็น น้ำกะทินะจะทำแช่เย็นเอาไว้ก่อนนะครับ มันไม่ได้บูดนะครับ แช่เย็นเอาไว้ก่อนแล้วก็ วันที่2นะครับก็ดำเนินการเนาะ ก็คือเรามีเวลาเตรียมก็คือวันนี้วันสิ้นเดือนกับวันพรุ่งนี้วันที่1นะครับเพราะว่าวันที่2เนี่ยก็คือ วันที่ทำโรงทานแล้วนะครับพวกท่าน โอเค เดี๋ยวแมงกะบี้ก็กำลังจะนึ่งผักแล้วก็ นึ่งอกไก่นะครับ ก็ยังไม่ได้กินข้าวนะฮะ เราเสียบ เตาไฟฟ้านึ่งก่อน โอเค นี่นะทุกคนเห็นไหมครับ ก็ ต้องใช้เวลาให้มันสุกเนาะนะครับ คลิปนี้นะครับแมงกาบี้ก็จะ กินข้าวกับมือนะครับไม่ได้กินนานละ เดี๋ยวเราใช้เวลา ต้องใช้เวลาเลยทุกกว่าน้ำจะเดือด นะครับประมาณ เท่าไหร่ประมาณสัก10 นาทีเดี๋ยวเราค่อยดูใหม่เนาะทุกท่านนะครับ โอเค ครับเดี๋ยวเอาน้ำสีไปไว้บ้านแม่นะครับอันนี้เป็นน้ำที่เอาไว้เลี้ยง คนที่มากินของโรงทาน ก็จะมีข้าวแกงแล้วก็ มีก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวเป็นหลักนะครับ วันนี้อากาศร้อนมาก ร้อนร้อนแต่ก็ดีโซลาร์เซลล์ก็ได้ชาร์จพลังงานไฟเต็ม เยอะแม่น้ำสี ต้องไปซื้อแก้วพลาสติก ไม่ต้องแช่อันนี้ไม่ต้องแช่ อันนี้เอาไว้ ฮะ เขาไปขายของต้องไปตอนเช้าพรุ่งนี้
เย็นก็ได้
อันนี้
ผมเลย
นี่ก็เก็บเอาไว้อันนี้มันจะมีต่างหากผมซื้อมาถวายปู่ตาต่างหากอันนี้ให้คนกิน ถวายปู่ก็คือถวายปู่คนละอย่างกัน โอเคเดี๋ยวรอ เนื้อไก่สุกกับผักสุกนะครับ ครับตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถอดปลั๊กก่อน นี่คน สุกแล้วนะครับน่ากินไหมครับทุกท่าน และนี่ก็คือนึ่ง อกไก่แล้วก็ ผักนึ่งนะครับ ทุกคนครับมากินข้าวด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับก็ จะกินข้าว นะครับ ด้วยมือนะครับทุกท่าน อันนี้น้ำพริกนะครับน้ำพริก นี่อันนี้ผักนึ่งนะครับ ผักนึ่งแล้วก็อกไก่นะครับ เรากินมีแตงโมนะครับแล้วก็มีมะม่วง อันนี้แม่ทำผัดวุ้นเส้นใส่หมูนะครับผมก็กินได้บ้าง นะครับ หลักก็คือน้ำพริกนะครับ โอเค มาทุกคน ครับ กินเสร็จจะได้มีพลังนะครับในการซ่อมศาลปู่ตานะวันนี้ หลักๆวันนี้ก็คือ ซ่อมชั้นวางแล้วก็ เทปูน ด้านหน้าศาลนะครับทางเดินนะ มะเขือ ช่วงนี้ผมอาจจะต้องเหนื่อยกับการงานหน่อยนะครับเคลียร์ที่บ้านนะครับเพราะว่า เราก็ตั้งเอาไว้เลยว่า ครึ่งเดือนของ กลางเดือนมีนาคมคือ15วัน15วันก็คือผมมีเวลาเคลียร์ที่บ้าน2อาทิตย์ นะครับหลังจากนั้นผมจะต้องไปหาถ่ายคอนเทนต์ที่จะลงช่อง นะครับจะได้มีเงินใช้นะครับทุกท่าน ก็หลังจากเสร็จ โรงทานปู่ตาก็จะ งานเยอะเลยนะครับ คือเร่งงานเลย แตงโมเพิ่งออกจากตู้เย็นนะครับ เสียงกินไม่สุภาพยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับเรากินมือเนาะ นะครับ โอ้ถ้ามีน้ำปลาร้านะจะแจ่มเลยนะ จะขยำเลยนะ อันนี้เราใช้น้ำพริกนะครับ แต่เราก็ต้องล้างมือให้สะอาดนะครับคำว่ากินมือเนี่ย อีก2วันนะครับทุกท่านวันนี้28ก็ เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ อร่อยนะครับ เดือน มีนาคมเป็นเดือนที่ร้อนนะร้อนมากๆนะครับ เดี๋ยวช่วงที่จะไป <coughs> ถ่ายคอนเทนต์นะครับเราก็ต้อง เตรียมชุดกันแดดนะ เสื้อคลุมถุงมือ เอาให้ครบนะครับ ผมก็ต้องจับตาดูทิศทางกระแสนะครับ เพราะเราต้องใช้กระแสเป็นหลักนะครับ ถ้าเราไม่ใช้กระแสเนี่ยใครจะดูเรานะครับ ยอดไม่ขึ้นนะครับ เอากินข้าวถ้าไม่กินน้ำนะ ไม่ได้นะครับ ติดคอ เราต้องเติมพลังนะทุกคนนะครับ พลังสำคัญนะครับ ในการทำงานไม่มีพลังทำงานไม่ได้นะ เป็นส่วนของเนื้อนะครับ ไม่มีไขมันเลยนะ ตรงนี้นะครับ เนื้อนึ่งนะ ทุกคนครับใครยังไม่กินข้าวนะครับมากินข้าวนะครับผม เดี๋ยวจะแบ่งไก่ชิ้นหนึ่งให้เจ้ามอมกินนะครับ เจ้ามอมก็ นอนอยู่ใต้แคร่นี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอก เพียงแต่ว่าผมไม่ได้เรียกมันเฉย โอเคครับอิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว เอาเนื้อให้เจ้ามอม มอม เร็ว ไปไหนแล้ว มอมเร็ว นั่นแน่นะ เร็ว กินสิครับจะไปเหลืออะไรล่ะใช่ไหม ของมันแซ่บเนาะ โอเคมอม หมดแล้วนะมอม ที่เหลือฉันจะเก็บแล้วนะมอม อ่ะโอเคครับตอนนี้แมงกาบี้ก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะได้มีพลังไป ซ่อมแซมศาลปู่ตาแล้วก็พรุ่งนี้ก็เตรียม เก้าอี้เตรียมอะไรไว้ที่ศาลปู่ตาเพื่อรอวันที่2จะได้ไม่ต้อง อะไรมากมายนะครับ <coughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ